สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อ้อก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ Mitsubishi เซโคย่าสาขารามอินทราเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้อ้อมีเตรียมส่งมอบรถยนต์นะคะ วันนี้จะเป็นคันที่ 1 ช่วงเช้าค่ะ จะเป็นรถ Pajero Elite Edition นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อเป็นสีดำค่ะ รถรุ่นนี้นะคะจะมีอยู่ 2 สีด้วยกันคือสีขาวและสีดำนะคะ ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,529,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสีขาวนะคะจะเพิ่มอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,549,000 บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโปรโมชั่นของอ้อเนี่ยมีอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ คันนี้เนี่ยอ้อแจ้งไว้ก่อนว่ากระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้มาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะอ้อก็จะมีการแรปตัวนี้นะคะ เป็นหนวดตัว C ซ้ายขวานะคะแรปเพิ่มให้นะคะ เพื่อให้มันเข้ากันทั้งชุดนะคะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ค่ะ เป็นครอบไฟหน้านะคะครอบไฟหน้าให้ มันดูเข้มขึ้นนะคะ มาที่ด้านล่างกันบ้างค่ะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดนะคะ Sport Rider M นะคะ จะเป็นคลิปสีแดงๆนะคะ อยู่ที่ตัวชายด้วยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดบอกว่าไม่ชอบคลิปสีแดงๆเนี้ยก็แจ้งอ้อได้นะคะ ก็จะมีรุ่นที่ไม่มีคลิปสีแดงนี้ด้วย มาพร้อมด้วยไฟ Daylight ค่ะ แล้วก็มาด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ จะเป็นซุ้มล้อสีดำนะคะดำเงาแบบนี้นะคะ เข้ากันกับสีรถค่ะ มาที่รายละเอียดล้อบ้างนะคะล้อแม็กรุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่น Elite Edition ล้อแม็กที่ทุกคนอยากได้นะคะ จะเป็นสีดำเงาขอบ 18 แบบนี้เลยค่ะ สวยงามลงตัวนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ เป็นชุดกาบข้างนะคะทำให้รถดูแบบ ดูใหญ่ดูหนามากยิ่งขึ้นนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะที่อ้อไปทำเพิ่มนะคะ ตัวครอบ ครอบอะไรนะครอบไฟเลี้ยวค่ะครอบกระจกมองข้างนะคะแต่เราไม่ได้ครอบอันนี้คือเป็นแรปสีดำให้นะคะปกติแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็มาที่ด้านนี้ด้วยเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นเบ้ากันรอยนะคะมีโลโก้ Pajero Sport สีแดงๆตรงนี้ให้นะคะก็สีแดงตัดสีดำนะคะตัดกันดีค่ะมาที่ตัวครอบมือจับนะคะครอบมือจับเขาก็จะเป็นสีโครเมียมอ้อไปครอบไว้ให้นะคะให้เป็นสีดำเข้ากันทั้งชุดค่ะ แล้วก็มาที่นี่เลยค่ะกันศาสตร์นะคะฟิล์มนี่เป็นฟิล์มยี่ห้อ เป็นฟิล์มของเซรามิกนะคะยี่ห้ออันติเมทรับประกันที่10ปีค่ะ แล้วก็มาที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะด้านท้ายนี่เลยนะคะด้านท้ายจะมีครอบไฟท้ายค่ะมีครอบไฟหน้าแล้วก็มีครอบไฟท้ายนะคะชุดชายนะคะนี่ค่ะชุดสเกิร์ตชายหลังนะคะลูกค้าเลือกเป็นท่อคู่นะคะเป็นท่อกลม4ท่อด้วยกันนะคะแบบนี้เลยค่ะแล้วก็รุ่น Pajero Elite Edition นะคะนี่เลยก็จะมีตัวโลโก้แบบนี้ของเขานะคะเป็น Pajero Sport Elite Edition ค่ะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ค่ะรุ่นนี้นะคะอันนี้เป็นแพ็กเกจของอ้อเนี่ยจะเป็นการ wrap นะคะแต่นี้ลูกค้าก็จะได้เพิ่มเลเวลนะคะขอใส่ครอบคิ้วนะคะที่แบบ เบรกแล้วมีไฟสีแดงๆด้วยอันนี้ก็เพิ่มเติมมานะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนิดหน่อยนะคะ ภายในของ Pajero นะคะ Pajero รุ่น Elite รุ่นนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเรียกว่าเบาะโคเล่มูนาเล่นะคะกันความร้อนนะคะแล้วก็ มีแอร์แบ็ก8ใบนะคะรุ่น Elite จะมีแอร์แบ็กให้8ใบมีกล้องบันทึกภาพจาก Mitsubishi จากโรงงานมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีจอกลางนะคะที่ลูกค้าชอบกันมากๆนะคะจะมีจอกลางให้พร้อมด้วยหูฟังบลูทูธอีก2ตัวสำหรับคนที่นั่งแถวผู้โดยสารตอนกลางนะคะก็ เป็นเบาะ7ที่นั่งแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีแอร์ทั้งหมด3แถวนะคะรับรองว่าเย็นชุ่มฉ่ำกันทุกแถวแน่นอนไม่มีร้อนนะคะเดี๋ยวลองไปดูแถวตอนกลางกันดูบ้างค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้าตรงนี้อ้อสามารถ เป็นไฟฟ้านะคะ กดได้จากตรงนี้นะคะหรือจะเป็นการเตะเปิดปิดก็ได้นะคะหรือจะเปิดจากภายในรถหรือจากรีโมทก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ มาดูแถวกลางกันดูบ้างนะคะแถวกลางนะคะ ค่ะก็จะเป็นอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าก็ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะคะแล้วก็เป็นผ้ายางกระดุมสีเทาๆแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็มาที่ด้านนี้กันบ้างค่ะ นี่อันนี้ก็จะเห็นนะคะเนื้อตัวเบาะสีน้ำตาลสีน้ำตาลแบบนี้นะคะสวยดูหรูหรามากค่ะดูที่แผงตรงนี้ก็ได้ค่ะแผงประตูขอโทษค่ะมีสครับเพจเรืองแสงให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น Elite Edition รุ่นนี้นะคะ จอหน้านะคะจะมีจอหน้ามีตัว Wireless Charge นะคะ ค่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะเบาะแจ้งนิดนึงนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะได้8ทิศทางนะคะได้ทั้ง2ที่สำหรับด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะอ้อทำออนไลน์นะคะอ้อส่งให้ลูกค้าทุกจังหวัดนะคะเพียงแต่ว่าลูกค้าท่านนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะก็เดี๋ยวเดินทางมารับด้วยตัวเอง คันที่2ต่อไปเดี๋ยวอ้อจะต้องไปส่งแต่ว่าอยู่บริเวณใกล้ๆปริมณฑลแถวนี้นะคะแล้วก็ ลูกค้าสามารถทักสอบถามอ้อได้ก่อนตัดสินใจนะคะลองเช็คโปรดีๆกับอ้อแบบนี้นะคะในส่วนของลูกค้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่ากลุ่มครอบครัวลูกค้า Mitsubishi รับส่วนลดเพิ่ม 20,000 บาทค่ะแล้วอ้อก็ยังให้เป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะพร้อมด้วยชุดแต่งแบบนี้ทั้งคันนะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะแล้วก็ ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะลูกค้าดาวเริ่มต้น 10% 15% 20 หรือ 25% เนี้ยอ้อให้ดอกเบี้ยพิเศษทุกเรทนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นดอกเบี้ยต่ำสุดก็คือดาวที่ 25% ผ่อน 4 ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.99% ค่ะก็ยังไงนะคะลูกค้าอ้อฝากกด Subscribe แล้วก็ลองชมคลิปต่อๆไปนะคะว่าอ้อจะมีส่งรถที่จังหวัดอะไรและเป็นรถรุ่นไหนนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ตรงที่งัดเบาะค่ะจะอยู่ด้านบนนะคะเราจะต้องดึงตรงหัวเบาะนะคะเพื่อที่จะให้เบาะพับลงไปนะคะเดี๋ยวคุณพ่อไปทางฝั่งซ้ายเดี๋ยวว่าจะมาทางฝั่งนี้นะคะ
ยังไงนะครับเครื่องดึง
บนหัวค่ะคุณพ่อ
เนี่ย
ตรงฝั่งเบาะตรงนี้ค่ะ
เป็นปุ่มกดนะครับ
ใช่เป็นตัวงัดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ โอเคค่ะมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะคะทีนี้ส่วนตัวนี้นะคะเราก็เอาตัวเหล็กตรงนี้ค่ะมาตั้งไว้นะคะมันก็จะเป็นแบบตั้งฉากตรงนี้คือในกรณีที่แบบว่าเป็นแบบ
อ๋อมัน อ๋อครับ
ไปกัน2คนต้องการซื้อของนะคะสัมภาระเยอะเราก็พับได้ยาวแบบนี้เลยนะคะของมิตซู Pajero ก็จะแบบได้กว้างขวางแบบนี้ค่ะทีนี้เอาขึ้นนะคะเอาขึ้นแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นค่ะคุณพ่อ ค่ะดึงตัวนั้นถอนนะคะ ค่ะแล้วก็พับนะคะ คุณพ่อต้องเอาเหล็ก คุณพ่อต้องเอาเหล็ก
เอาเลยเอาอ๋อ
กลับไปที่เดิมก่อน แล้วก็ดัน ค่ะได้แล้วค่ะโอเคค่ะ ทีนี้มาตัวนี้นะคะแล้วก็ ดันมันลงมาเลยค่ะ โอเคแล้วก็ได้ค่ะน้องอาย